พระธรรมบทเพลงคร่ำครวญ เป็นงานที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นในพันธสัญญาเดิมประกอบไปด้วยบทกวี5บทจากผู้เขียนนิรนามซึ่งรอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ที่บาบิโลนปิดล้อมทำลายเยรูซาเล็มจนถึงการพลัดถิ่นที่ตามเขากลับไปใคร่ครวญถึงเหตุการณ์เหล่านั้นยังจำเรื่องในพระธรรม2พงศกษัตริย์ได้หรือไม่การล่มสลายของเยรูซาเล็มและการพลัดถิ่นนั้นเป็นหายนะเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลจนถึงขณะนั้นพระเจ้าสัญญาว่าจะประทานดินแดนให้อับราฮัมพระองค์ประทานชัยชนะให้กับดาวิดจนตั้งเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล และเชื้อสายของราชวงศ์ดาวิดก็เป็นกษัตริย์ปกครองการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่กับพวกเขาในพระวิหารที่ซึ่งเหล่าปุโรหิตประกอบศาสนพิธีช่วยให้อิสราเอลได้นมัสการพระเจ้าแต่หลังจากประวัติศาสตร์เช่นนี้ดำเนินไปได้500ปีในปี587ก่อนคริสต์ศักราชเมืองนี้ก็ตกอยู่ในมือของบาบิโลนทั้งหมดก็พังทลายและสูญสลายไป พระธรรมบทเพลงคร่ำครวญเป็นการรำลึกถึงความเจ็บปวดสับสนของชาวอิสราเอลจากเหตุการณ์นี้ บทกวีคร่ำครวญที่ปรากฏในพระธรรมนี้ไม่ได้แตกต่างไปจากที่อื่นในพระคัมภีร์บทกวีแบบนี้มีปรากฏมากมายในพระธรรมสดุดี และบทกวีสำหรับคร่ำครวญเช่นนี้ก็ทำหน้าที่หลายอย่างเช่นเป็นรูปแบบหนึ่งของการประท้วงหรือเป็นหนทางหนึ่งในการดึงดูดความสนใจจากทุกคนรวมทั้งพระเจ้าด้วยให้หันมามองสิ่งเลวร้ายในโลกที่ไม่ควรจะต้องทนหรือเป็นหนทางจัดการกับความรู้สึก ในบทกวีเหล่านี้ประชากรของพระเจ้าระบายความโกรธและความผิดหวังเนื่องจากความย่อยยับที่เกิดขึ้นเพราะบาปและความเห็นแก่ตัวของเหล่าประชากร และบทกวีเหล่านี้ก็เป็นพื้นที่ส่งเสียงสื่อถึงความสับสน ความทุกข์ยากทำให้เราตั้งคำถามถึงพระลักษณะและพระสัญญาของพระเจ้าและพระคัมภีร์ก็ไม่เคยดูถูกคำถามเหล่านี้เลยอันที่จริงพระคัมภีร์ให้ความสำคัญกับคำถามเหล่านี้มากบทกวีคร่ำครวญเหล่านี้คืนศักดิ์ศรีสูงส่งให้กับความทุกข์ยากของมนุษย์ดังนั้นแล้วถ้อยคำแห่งความโศกเศร้าที่กล่าวกับพระเจ้าเหล่านี้จึงกลายมาเป็นส่วนหนึ่งในพระวจนะของพระเจ้าที่ตรัสกับประชากรของพระองค์ บทกวีทั้ง5นี้ถูกจัดเรียงให้มีโครงสร้างอย่างตั้งใจเพื่อจะสื่อสารบางอย่าง บทที่1ถึง4นั้นเรียกว่ากลอนเรียงอักษรที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า acrostic นี่เป็นบทกวีที่คำขึ้นต้นแต่ละข้อเรียงตามลำดับของตัวอักษรแต่ละวรรคของกลอนจะขึ้นด้วยตัวอักษรในภาษาฮีบรูเรียงตามลำดับกันไปโดยฮีบรูมีอักษรทั้งหมด22ตัวโครงสร้างอย่างมีระเบียบและเป็นเส้นตรงเช่นนี้ขัดแย้งกับความเจ็บปวดอันไร้ระเบียบและความโศกเศร้าสับสนที่พลุ่งพล่านในบทกวีเหล่านี้ราวกับความทุกข์ยากของอิสราเอลกำลังถูกสำรวจตั้งแต่อักษรตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายจากกอไก่ถึงฮอนกฮูกและกำลังพยายามสื่อถึงบางอย่างที่ไม่อาจสื่อออกมาได้ ในบทที่1กับ2แต่ละข้อจะมีอักษร1ตัวทำให้ทั้งสองบทมีโครงสร้างที่เหมือนกันทว่าเนื้อหาภายในนั้นต่างกันมากบทที่1เน้นที่การคร่ำครวญและความอับอายของสุภาพสตรีที่ชื่อว่าซีโยนผู้เขียนกลอนทำให้นครเยรูซาเล็มกลายเป็นบุคคลในฐานะแม่ม่ายที่เรียกว่าเป็นธิดาแห่งซีโยนและเธอนั่งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเธอสูญเสียคนที่รักไปหัวใจแตกสลายและไม่มีใครมาปลอบโยน นี่เป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากและสุภาพสตรีซิโยนนี้ก็เอ่ยปากพูดเธอร้องขอให้พระเจ้าดูชะตากรรมของเธอและด้วยภาพนี้ผู้เขียนกลอนแสดงให้เราเห็นว่าการล่มสลายของเมืองนี้นำมาซึ่งความเจ็บปวดในจิตใจของชาวอิสราเอลจนต้องบรรยายด้วยภาพงานศพและความตายของคนรักเท่านั้นบทที่2เน้นถึงการล่มสลายของเยรูซาเล็มอันเป็นผลมาจากบาปของอิสราเอลซึ่งนำพระพิโรธของพระองค์มาพระพิโรธคือคำสำคัญในบทกวีตอนนี้เมื่อถึงตรงนี้เราต้องระลึกไว้ว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นไม่ใช่อารมณ์โกรธที่ปะทุขึ้นลงได้ตลอดเวลาแต่ผู้แต่งกลอนรวมทั้งผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์ใช้คำนี้เพื่อพูดถึงความยุติธรรมของพระเจ้าอิสราเอลได้ทำพันธสัญญากับพระเจ้าแต่หลายศตวรรษพวกเขาก็ละเมิดข้อตกลงในพันธสัญญาโดยการนมัสการพระอื่นเพาะบ่มความอยุติธรรมและข่มเหงคนยากจน แน่นอนว่าพระเจ้านั้นกริ้วช้าแต่ท้ายที่สุดแล้วพระองค์ก็จะโกรธความชั่วร้ายของมนุษย์และจะต้องนำพระพิโรธอันชอบธรรมของพระองค์มาในรูปแบบของการลงโทษและในกรณีของเยรูซาเล็มคือการถูกบาบิโลนพิชิต ดังนั้นแล้วบทกวีนี้ยอมรับว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นชอบธรรมแต่นี่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้เขียนหยุดที่จะคร่ำครวญและขอให้พระเจ้าสำแดงความเมตตาสงสารอีกครั้ง รูปแบบบทที่3นั้นเปลี่ยนไปโดยมี3ข้อต่อ1ตัวอักษรนี่จึงเป็นบทกวีที่ยาวที่สุดในพระธรรมเล่มนี้ บทนี้เป็นเสียงของชายผู้โดดเดี่ยวผู้จากความทนทุกข์เศร้าโศกในฐานะตัวแทนประชากรทั้งหมดที่น่าสนใจก็คือกลอนบทนี้เต็มไปด้วยภาษาที่หยิบมาจากส่วนอื่นๆของพันธสัญญาเดิม จากบทคร่ำครวญของโยบ จากส่วนสำคัญของบทคร่ำครวญในสดุดี แม้กระทั่งบทกวีผู้รับใช้ทนทุกข์จากอิสยาห์ผู้เขียนกลอนเห็นว่าความยากลำบากของเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของความยุติธรรมของพระเจ้าเช่นเดียวกับที่กล่าวในบทที่2ทว่าความลำบากนี้คือสิ่งที่มอบความหวังให้กับผู้เขียนและนำไปสู่การที่กล่าวถ้อยคำแห่งความหวังเดียวที่พบได้ในพระธรรมเล่มนี้เพราะความสัตย์ซื่อในพันธสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจึงไม่ถูกผลาญทำลายไปเพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่เคยยั้งหยุดมีมาใหม่ทุกเช้าความซื่อสัตย์ของพระองค์ยิ่งใหญ่นัก ข้าพเจ้ากล่าวกับตนเองว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นทั้งหมดที่ข้าพเจ้ามีฉะนั้นข้าพเจ้าจะรอคอยพระองค์ ผู้เขียนให้เหตุผลว่าหากพระเจ้ามั่นคงในการนำความยุติธรรมมาเหนือความชั่วร้ายของมนุษย์นั่นก็เท่ากับว่าพระองค์มั่นคงในพันธสัญญาของพระองค์จนไม่ยอมให้ความชั่วร้ายเป็นจุดจบของทุกสิ่ง ดังนั้นสำหรับผู้เขียนแล้วการพิพากษาของพระเจ้าจึงเป็นเหมือนที่เพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังในอนาคต บทที่ 4 กลับไปใช้โครงสร้างอักษรแบบเดียวกันในบทที่ 1 กับ 2 และแสดงให้เห็นภาพของการปิดล้อมเยรูซาเล็ม 2 ปีอันปวดร้าวอย่างชัดเจน กลอนนี้เปรียบเทียบสิ่งที่เยรูซาเล็มเคยเป็นในอดีตกับความเลวร้ายที่ต้องเผชิญในช่วงของการปิดล้อมเด็กๆเคยหัวเราะเล่นกันตามถนนแต่ตอนนี้พวกเขาต้องร้องขออาหาร คนมั่งมีเคยกินอาหารแสนหรูหราแต่ตอนนี้พวกเขากินทุกอย่างที่พบได้ในกองขยะ เหล่าผู้นำเคยดูโอ่อ่าตระการแต่ตอนนี้พวกเขาผอมกร่องสกปรกจนจำแทบไม่ได้แม้กระทั่งกษัตริย์ผู้ถูกเจิมตั้งที่มาจากเชื้อสายดาวิดก็ถูกจับลากตัวไป กลอนบทนี้ทรงพลังด้วยภาพเปรียบเทียบอันแสนน่าสะเทือนใจเหล่านี้และการพิจารณาถึงความทุกข์ไม่มีสิ้นสุดที่อิสราเอลทำกับตัวเองและกลอนบทสุดท้ายนี้ก็เป็นบทที่แตกต่างออกไปเพราะไม่ได้ใช้โครงสร้างแบบที่เคยมีมาถึงแม้กลอนบทนี้จะมีจำนวนวรรคเท่ากับบทอื่นๆแต่โครงสร้างที่เป็นกลอนอักษรนั้นหายไป ราวกับว่าผู้เขียนนั้นไม่สามารถจะเก็บความเศร้าของเขาไว้ได้อีกต่อไป และความเศร้านั้นก็ระเบิดออกมาเป็นความวุ่นวาย บทกวีนี้เป็นคำอธิษฐานร่วมกันของชุมชนเพื่อขอพระเมตตาจากพระเจ้า อิสราเอลขอร้องไม่ให้พระเจ้าเพิกเฉยต่อความทุกข์หรือทอดทิ้งพวกเขา กวีบทนี้ระบุถึงกลุ่มคนหลายๆกลุ่มที่เจ็บปวดจากการล่มสลายของเยรูซาเล็ม พวกเขาขอพระเจ้าไม่ให้หลงลืมคนเหล่านี้และคร่ำครวญแทนกันและกันเป็นเสียงแห่งความเจ็บปวด การทนทุกข์อย่างเงียบไม่ใช่คุณธรรมที่พระธรรมเล่มนี้ส่งเสริม ประชากรของพระเจ้าไม่ได้ถูกเรียกร้องให้ปฏิเสธอารมณ์ความรู้สึกแต่ให้ส่งเสียงคัดค้านระบายความรู้สึกของพวกเขาและเทสารพัดนี้ต่อพระพักตร์ของพระเจ้า พระธรรมเล่มนี้จบลงด้วยภาพที่ย้อนแย้งผู้เขียนกลอนรู้ดีว่าพระเจ้าเป็นจอมกษัตริย์นิรันดร์แห่งโลกแต่สถานการณ์ของอิสราเอลก็ทำให้เขารู้สึกราวกับว่าหาพระเจ้าไม่เจอ ดังนั้นพระธรรมเล่มนี้จึงจบลงด้วยความตึงเครียดที่ไม่ได้รับการแก้ไขด้วยการถามว่าเว้นเสียแต่พระองค์ทอดทิ้งข้าพระองค์ทั้งหลายและพระธรรมเล่มนี้ก็ปิดฉาก ผู้เขียนไม่ได้ให้บทสรุปสวยงามลงตัวเช่นเดียวกับที่เราพบในประสบการณ์ทนทุกข์เจ็บปวดของเรา เรื่องราวในพระคัมภีร์ไม่ได้จบลงที่ตรงนี้ แต่พระธรรมสำคัญเล่มนี้แสดงให้เราเห็นว่าการคร่ำครวญและการอธิษฐานในความเจ็บปวดนั้นเป็นส่วนสำคัญในเส้นทางแห่งความเชื่อของประชากรของพระเจ้าท่ามกลางโลกอันแตกสลายนี้ และนั่นคือสาระหลักของพระธรรมบทเพลงคร่ำครวญ